มายเลขสอง ถ้าไม่มีผมจะนับแล้วนะครับ
มีไหมครับ
สองหมื่นหนึ่งพันบาทสองหมื่นสองพันบาทสองหมื่นห้าไปเลยละกัน
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันบาท
สู้ไหมสู้ไหม
สู้ไหม สองหมื่นห้าพันบาทครับสองหมื่นห้าพันบาทที่หมายเลขเก้าสิบเจ็ด สองหมื่นหกพันบาทที่หมายเลขหกครับขอบคุณมากครับสองหมื่นหกพันบาทที่หมายเลขหก สองหมื่นหกพันบาทที่หมายเลขหกสามหมื่นไปเลยไหม
โอ้บิวบิวแรงเลย
สองหมื่นหกพันบาทที่หมายเลขหก
มีใครให้สองหมื่นเจ็ดไหมครับ
ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี ผมจะนับแล้วนะครับ สองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นบาทหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับ
มีครับ
สามหมื่นบาท
สามหมื่นบาทมาแล้วนะครับ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยขอเสียงกรี๊ดหน่อย สามหมื่นบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับสามหมื่นบาทชูป้ายขึ้นมาสามหมื่นบาท สามหมื่นบาทไม่มีผมจะนับแล้วนะครับ สามหมื่นบาทหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครั้งที่หนึ่ง สามหมื่นบาทหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครั้งที่สอง สามหมื่นบาทหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครั้งที่สามผู้โชคดีรับไป ขอเชิญครับขอเชิญครับ อ๋อเอามีมีการประมูลให้กันอย่างนี้เนาะ สามหมื่นบาทนะครับสามหมื่นบาทเตรียมเงินสดมาหรือเปล่า โอ้โหกอดคู่เลยอ่ะ